พลังแห่งการฟัง เมื่อความเงียบมีพลังมากกว่าคำพูด คุณเคยสัมผัสกับช่วงเวลาพิเศษไหม เวลาที่คุณคุยกับใครสักคน เพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับรู้สึกว่าเขาเข้าใจคุณลึกซึ้งกว่าคนที่คุณคุยด้วยเป็นชั่วโมง การฟังอย่างตั้งใจนั้น ไม่ได้หมายถึงเพียงการได้ยินเสียงคำพูด แต่เป็นการเปิดใจรับรู้ถึงความรู้สึก ความคิด และใจจริงของอีกฝ่าย นี่คือพลังที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จริง ในโลกที่เรามักหมกมุ่นกับการแสดงความคิดเห็น การพูดให้คนฟัง หรือการนำเสนอตัวตน เรามักลืมไปว่า การฟังคือศิลปะ และพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่แท้จริง และความเชื่อใจที่มั่นคง การฟังไม่เพียงทำให้เราได้รับข้อมูล แต่ยังสร้างคุณค่าให้คนรอบตัว เปิดโลกทัศน์ใหม่ และเชื่อมโยงหัวใจผู้คน วันนี้เรามาค้นหาคำตอบร่วมกันว่าทำไมการฟังถึงมีพลังเหนือกว่าการพูด และเหตุใดการเลือกที่จะเงียบและรับฟังจึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และความสัมพันธ์ของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่ง การฟังคือการมอบความสนใจอย่างแท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่า การฟังคือเพียงแค่การได้ยิน แต่ความจริงแล้ว การฟังคือการมอบความสนใจอย่างเต็มเปี่ยมแก่ผู้อื่น ไม่ใช่การนั่งรอฟังเพื่อเตรียมตัวตอบกลับ หรือการตั้งหูเพื่อหาจังหวะผู้แทรก การฟังที่แท้จริง คือการโฟกัสทั้งกายและใจกับผู้พูด รับรู้ทุกสิ่งที่เขาสื่อสาร ทั้งคำพูด น้ำเสียง และภาษากาย เมื่อเราฟังด้วยความตั้งใจ เราส่งสัญญาณอันทรงพลังให้ผู้พูดรู้สึกว่า พวกเขามีความสำคัญ และมีคุณค่า คนที่ได้รับการฟังจะรู้สึกว่าเสียงของตนเองมีความหมาย และจะเปิดใจพูดออกมาอย่างจริงใจ การฟังแบบลึกซึ้ง ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจคำพูด แต่ยังทำให้เราสัมผัสถึงความรู้สึก ความคิด และแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ภายในได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกภาพสถานการณ์ง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเพื่อนมาปรับทุกข์เรื่องงานให้เราฟัง หากเราฟังแบบผ่านๆ หรือชอบแทรกความคิดเห็นตลอดเวลา เพื่อนจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ใจจริงๆ แต่ถ้าเราหยุดทุกอย่างที่กำลังทำ มองตาเขา ฟังด้วยใจ และพยักหน้าอย่างเข้าใจ เพียงไม่กี่นาที เขาอาจรู้สึกได้รับความเข้าใจและกำลังใจอย่างล้นเหลือ การฟังจึงไม่เพียงแค่การรับข้อมูล แต่เป็นการมอบพลังบวกให้กับผู้พูด สร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และยั่งยืน ในขณะที่การพูดอาจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองได้แสดงออก แต่การฟังกลับสร้างผลกระทบที่ลึกซึ้ง และคงอยู่ได้นานกว่ามาก สอง การฟังเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากการพูดคุยมากมายเพียงอย่างเดียว แต่เติบโตขึ้นจากการฟังที่มีใจและจริงใจ การฟังช่วยปลูกฝังความไว้วางใจระหว่างคนสองคน เพราะเมื่อใครรู้สึกว่าตนได้รับการรับฟัง พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณให้เกียรติและเห็นคุณค่าในสิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึก จากมุมมองทางจิตวิทยา การฟังอย่างลึกซึ้ง สร้างความผูกพันและความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้ฟังและผู้พูด ตัวอย่างเช่น ในความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน คนรัก หรือคนในครอบครัว เมื่อฝ่ายหนึ่งแบ่งปันความกังวล หรือความฝันของตนเอง และอีกฝ่ายรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ความรู้สึกของการได้รับการเข้าใจ นั้นจะสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกว่า การที่ใครฝ่ายหนึ่งพูดเพียงลำพังโดยไม่มีผู้รับฟัง นอกจากนี้ การฟังยังเป็นยาวิเศษที่ช่วยลดความขัดแย้ง เมื่อเราเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างถ่องแท้ เราจะตอบสนองอย่างมีเหตุผล และมีรอบคอบ แทนที่จะปฏิกิริยาด้วยอารมณ์ หรือความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ การฟังจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะปลูกสร้างความสัมพันธ์ที่งดงามและยั่งยืน สาม การฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อตอบกลับ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการสื่อสารก็คือ เรามักฟังเพื่อรอโอกาสตอบกลับ มากกว่าการฟังเพื่อทำความเข้าใจ การฟังที่มีพลังแท้จริง คือมุ่งมั่นทำความเข้าใจหมายความและความรู้สึกของอีกฝ่าย ไม่ใช่นั่งคิดหาคำตอบของตัวเองขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูด เมื่อเราฟังเพื่อเข้าใจ เราจะโฟกัสไปที่สิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อสารจริง ๆ รวมทั้งคำพูด น้ำเสียง และภาษากาย แทนที่จะรีบตัดสิน หรือเร่งหาคำตอบ การฟังแบบนี้ช่วยให้เราเห็นมุมมอง ความคิด และแรงจูงใจของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน และครบถ้วนยิ่งขึ้น ลองนึกภาพสถานการณ์ในที่ทำงาน เมื่อเพื่อนร่วมงานมาเล่าปัญหาที่เกิดขึ้น หากเราฟังเพื่อหาคำตอบให้เร็วที่สุด เราอาจให้คำแนะนำหรือวิธีแก้ไขที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ แต่ถ้าเราฟังเพื่อเข้าใจ เราจะจับประเด็นสำคัญและความต้องการที่แท้จริงของเขาได้ดีและตรงใจมากขึ้น การฟังเพื่อเข้าใจยังเป็นกุญแจสำคัญในการลดความขัดแย้ง เมื่อเราเข้าใจอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้ง เราจะตอบสนองด้วยเหตุผลและความรอบคอบ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์หรือความคิดเห็นที่ไม่เกี่ยวข้อง การฟังแบบนี้จึงเป็นกุญแจทองคำสู่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น และการสื่อสารที่มีคุณค่า ยิ่งเราฝึกฝนการฟังเพื่อเข้าใจมากเท่าไหร่ เราจะค้นพบว่าความสัมพันธ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงาน จะกลายเป็นเรื่องง่ายและแข็งแรงมากขึ้น การฟังกลายเป็นเส้นใยล้องตาที่เชื่อมโยงหัวใจ สร้างรากฐานแห่งความไว้วางใจ และความสัมพันธ์อันมั่นคงได้อย่างน่าอัศจรรย์ สี่ การฟังเป็นเครื่องมือเสริมพลังให้ตัวเอง การฟังไม่เพียงช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังเป็นเครื่องมือเสริมพลังให้กับตัวเราเองอย่างน่าอัศจรรย์ การฟังอย่างตั้งใจ เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับมุมมองที่หลากหลาย และสะสมความรู้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายพูดมาก เมื่อเราเปิดใจฟังผู้คนที่มีประสบการณ์แตกต่างจากเรา เราจะได้รับของขวัญมากมาย ทั้งความคิดใหม่ แรงบันดาลใจ และแนวทางแก้ปัญหาที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน การฟังจึงเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้กับสมองและหัวใจ ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างฉลาดมากขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อเพื่อนหรือหัวหน้างานกำลังพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หากเราตั้งใจฟังอย่างจริงจัง เราอาจจับรายละเอียดสำคัญที่คนอื่นมองข้าม และใช้ข้อมูลเหล่านั้น ในการวางแผนหรือให้คำตอบที่แยบยลกว่า การพูดโดยไม่ได้ฟังจะทำให้เราพลาดโอกาสทองคำเหล่านี้ การฟังจึงเป็นพลังที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้จริง มันช่วยให้เราเติบโต เข้าใจโลกในแง่มุมที่กว้างขึ้น และเตรียมรับมือกับชีวิตอย่างมั่นใจ การฟังมากกว่าพูด คือการสะสมพลังแห่งปัญญาที่แท้จริงสำหรับตัวเรา ห้า พลังแห่งความอดทน และสมาธิ การฟังไม่ได้เพียงเป็นกิจกรรมเชิงรับ แต่เป็นการฝึกฝนความอดทนและสมาธิอย่างแท้จริง การฟังด้วยความตั้งใจต้องการเวลาและความใส่ใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อจับสาระสำคัญและความรู้สึกของอีกฝ่ายโดยไม่รีบตัดสินหรือขัดจังหวะ คนที่ฟังมากกว่าพูด มักจะมีความสามารถพิเศษในการจดจ่อและคิดอย่างรอบคอบ พวกเขาจะสังเกตน้ำเสียง คำพูด และท่าทางของผู้พูดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทำให้สามารถอ่านใจและเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดได้ดียิ่งขึ้น การฝึกฟังแบบนี้ทำให้สมองของเรามีความยืดหยุ่น สามารถประมวลผลข้อมูลหลายมิติพร้อมกัน และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ในการประชุมหรือการเจรจา หากเราฟังอย่างตั้งใจและอดทน เราจะสามารถจับความต้องการที่แท้จริง และปัญหาที่อาจซ่อนอยู่ได้ดีกว่าคนที่รีบร้อนพูด หรือเสนอความคิดเห็นทันที การมีความอดทนในการฟัง ช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจน และตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ถูกอารมณ์หรือความเร่งรีบชักนำ การฝึกการฟังจึงไม่ใช่เพียงการรับข้อมูล แต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้มีสมาธิ จิตใจที่สงบนิ่ง และความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างมั่นคง ผู้ที่ฝึกการฟังอย่างแท้จริง จะมีพลังภายในที่แข็งแกร่ง สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และจัดการกับความท้าทายในชีวิตได้เก่งกว่าคนที่พูดมากแต่ฟังน้อย บทสรุป การฟังคือพลังที่แท้จริง การฟังไม่เพียงแต่การได้ยินคำพูด แต่เป็นศิลปะและพลังอันล้ำค่าที่มองไม่เห็น การตั้งใจฟังทำให้เราเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และทำให้คนรอบตัวรู้สึกมีคุณค่าและความหมาย การฟังยังเป็นเครื่องมือเสริมพลังให้ตัวเราเอง ทำให้เราเรียนรู้อย่างไม่รู้จักหยุด มองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม และตัดสินใจได้อย่างฉลาดมากขึ้น การฝึกสมาธิ ความอดทน และความตั้งใจในการฟัง ทำให้เรามีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ในชีวิต เมื่อเราเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด เราจะค้นพบว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำที่ออกมาจากใจ สามารถสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจได้มากกว่า การพูดยาวเป็นชั่วโมง การเลือกที่จะเงียบและรับฟังบางครั้ง มีอิทธิพลต่อชีวิต และความสัมพันธ์ของเรามากกว่าการแสดงออกด้วยคำพูดมากมาย การฟังคือพลังที่แท้จริง พลังที่สร้างความเข้าใจ เติมเต็มความสัมพันธ์ และเสริมความแข็งแกร่งให้ทั้งตัวเราเอง และคนรอบข้างอย่างน่าอัศจรรย์